งานเมื่อบาย
ห่อยังไง ไม่ได้ห่อนานแล้วเราเกือบลืมไปหมดแล้ว อืม
พอ
พอไหม พอไหมเอาน้ำไหม
อ๋อ
ใครจะสั่งน้ำมั้ง
สั่ง
บ้านในป่า จะซื้อไอ้นั่นนะไม่ใช่ <laughs> ให้มันมาส่งขนมจีน
นี่หนูมีน้ำหนูละ
ไปเอาน้ำมันไป
โอ้ ทัพพีใหญ่มากของแม่
น้ำก็ต้องเส้นสั้นนะ โอ้ยโอ้ยเอ็นหักยอดเอาไว้จรูบ
อืม
ไปเอาน้ำไม่เปล่า
น้ำเลย
น้ำมันไป จะสั่งขนมจีนนะ
อยากกินกาแฟนะ แดงมะนาวโซดา
แดงมะนาวโซดา
ขอเปรี้ยว
เปรี้ยวมะนาวสิบลูก หมดสวน <laughs> ว้าว กินอันเดียวอิ่ม
เฮ้ย
กินอันเดียวอิ่มนะคะ
เนี่ยมันเคย เด็กอ้อย ไม่เคยจะได้
หรอ ไป มีแดงมะนาวโซดาไหม เอาสองแก้ว แล้วก็ไอ ชาเขียวแก้วหนึ่ง แล้วก็เอาไอ้ยายใจมีขนมจีนไหมนะ เอาเอาเข่งหนึ่ง เออเอามาให้พี่เข่งหนึ่งนี่บ้านไอ้ยายแปะนะเขาห่อข้าวต้ม แล้วก็ไอ้เองเอาหอยดองมาให้พี่หน่อยด้วยที่ที่เหลือจากที่ซื้อมา น้ำสามแก้วอืม ดูหอยดองให้พี่ด้วย
ไม่พอ เชือกไม่พอ สีมวยมันจะแอดเลย ไม่เหมือนใครเลย
พ่อไปไหนพ่อ
นอนกันบ้าน
ขายเกี้ยวกี่บาท
ยี่สิบห้า
แล้วเมื่อบ่าย
พอดี สบายสบาย
กินข้าว
จะแอดแปลวมวย
กินเองนะ เนี่ยก็เจียวไป ถุง
เคราไป
อมเจียวไปถุงเจียวไปตุย
ที่ตู้ยาบ้านทุก
อืม นี่ จัมโบ้
เดี๋ยวจะทำตามหุ่น
เลย
ไอ้ขมีไปไหนวันนี้
ได้อยู่ดื้อยาได้อยู่ดื้อ
มีก็ไม่ฟังเที่ยง
อ๋อเขายังไม่เสร็จอีกเหรอ
ยัง